หกราศีที่มีอาการคลั่งรักพร้อมอาการเบื้องต้น ลองมาฟังเบิงว่าสิมีราศีหมู่เจ้าบ่ ราศีที่หนึ่งราศีกุมภ์คนที่เกิดสิบสามกุมภาฮอดสิบสองมีนา คิดฮอดเขาหลายคิดฮอดตลอดเบิดมื้อแต่ว่าเก็บอาการอยู่เป็นเป็นสายคีบลุก ราศีที่สองราศีพฤษภสิบสี่ฮอด สิบสี่พฤษภาฮอดสิบ สิบสามมิถุนาอยากคุยกับคนที่เฮาฮักตลอดเวลาแต่ว่าถ้าบ่ได้คุยก็สิรู้สึกว่าอยู่บ่เป็นสุข ราศีที่สามราศีสิงห์สิบเจ็ดสิงหาฮอดสิบหกกันยาคลั่งรักแบบมีความตั้งใจที่แน่วแน่ พร้อมสิเฮ็ดซุอย่างเพื่อคนรักปาดโธ่ ราศีที่สี่สิบเจ็ดกันยาฮอดสิบหกตุลา เบิ่งคนรักนี่ดีไปเบิดเฮ็ดอิหยังก็เป็นตาฮักไปเบิด เฮ็ดผิดก็ยังให้อภัยว่าซาน ราศีที่ห้าราศีตุลสิบ